ผม Lactasoy เอฟ ซี วันนี้ผมจะมา เอาไอ้นอตใส่ลงน้ำโค้กกันนะครับ โอ้ยไอสัตว์ขบหมดคอเลย อ้าว เชิญเอากล้องไปตั้งครับ อ้าว กล้องอยู่นี่ ขั้นตอนของผมเป็นไง ไปดูกันเลยครับ เราจะทำการเปิดฝาก่อนนะครับ โอ้ย เมนฮอส โอ้ย ใส่เลยนะครับ ใส่เลยนะครับ ใส่เลย เออ
ใส่เยอะดิ
ดูกันครับ ดูกันให้ตื่น ก็ไม่เป็นไร เออ เราจะลองเทกัน
เฮ้ยยาย
เทเลยนะครับ เทเลย เนนฮอตกับเป๊ปซี่นะครับ เมนฮอตทำให้เกิดกริยา ให้เกิดฟองขึ้น แต่ถ้าคุณกินลงไปนะครับ มันก็จะเป็น เหมือนกับ อันนี้คือท้องคุณนะครับ พอกินลงไป กินเป๊ปซี่ลงไปเหรอครับ ก็เอาน้ำโค้ก แล้วก็เอาเป็นกินเฟนฮอตลงไปนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้แหละแล้วมันจะทำให้ เก็บทองนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้